อุโบสถตั้งอยู่ด้านหน้าวัดและหน้าเจดีย์ใหญ่ หันหน้าไปทางทิศตะวันออก ขนาดกว้างประมาณ สิบห้าจุดสี่ เมตร ยาวประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดแปดศูนย์ เมตร เป็นอาคารก่ออิฐถือปูน ฐานสูงประมาณ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ เมตร มีมุขหน้าหลัง ลักษณะฐานด้านข้างเป็นเส้นโค้งหย่อนดังท้องสำเภาตามแบบอยุธยา ส่วนฐานมุขหน้าและหลังนั้นทำย่อมุมด้านละสามมุม มีร่องรอยลายปูนปั้นเป็นลายฐานสิงห์สภาพอาคารปัจจุบันปรักพัง เหลือผนังเพียงสามด้าน คือด้านหน้าและด้านข้างทั้งสอง หลังคาคงจะเป็นเครื่องไม้มุงกระเบื้อง ซึ่งหักพังหมดแล้ว เหลือร่องรอยเป็นช่องรับขื่อคานและคันทวยที่ยอดผนังตามแนวของเสาประดับผนัง ผนังด้านหน้ามีประตูสามประตู ประตูกลางใหญ่ที่สุด ช่องประตูเจาะเป็นซุ้มรูปกลีบบัว ยังมีรอยปูนปั้นเป็นซุ้มยอดหรือทรงปราสาทให้เห็นเพียงเล็กน้อยฐานรองรับซุ้มประตูเป็นฐานสิงห์ ประตูริมสองข้างมีซุ้มเป็นทรงปราสาทยอดระฆัง ฐานรองรับเป็นฐานสิงห์เช่นเดียวกัน ระหว่างประตูมีเสาประดับผนังขั้น บัวหัวเสาเป็นบัวกลีบยาวหรือบัวแวงผนังด้านหลังมีประตูทางเข้าสองทาง อยู่บริเวณริมผนังทั้งสองด้าน ส่วนช่องกลาง สันนิษฐานว่าน่าจะใช้เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูป เนื่องจากพบร่องรอยการทำซุ้มติดกับผนัง มีฐานสิงห์รองรับกรอบซุ้ม ผนังด้านข้างทั้งสองของอุโบสถเจาะช่องหน้าต่างด้านละแปดช่อง มีแนวเสาประดับผนังขั้นหนึ่งบัวหัวเสาเป็นบัวแวงหรือบัวกลีบยาว ซุ้มหน้าต่างปั้นปูนเป็นทรงบันแถลงมีส่วนรองรับหน้าต่างเป็นขาสิงซึ่งมีแกนภายในเป็นดินเผาช่องหน้าต่างที่เรียงรายมีการก่ออิฐอุดช่องเว้นช่องโดยช่องที่อุดได้ทำเป็นบานหน้าต่างหลอกไว้เข้าใจว่าเป็นการอุดในสมัยหลัง ภายในอาคารมีเสากลมสองแถวแถวละเจ็ดต้นที่เหลือให้เห็นปัจจุบันมีจำนวนหกต้นคือทางด้านทิศเหนือสองต้นและทิศใต้สี่ต้น ลักษณะเป็นเสากลมก่ออิฐถือปูนหัวเสาปั้นเป็นบัวตูมหรือบัวโถ ฐานชุกชีถูกลักขุดเจาะทำลาย ลักษณะแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาด แปดจุดเจ็ด คูณ แปดจุดเจ็ด เมตร จากการขุดแต่งพบร่องรอยการสร้างทับฐานชุกชีเดิมซึ่งเป็นฐานสิงห์อยู่ในระดับเดียวกับพื้นปูอิฐภายนอกขาสิงห์และนมสิงห์จะมีรอยสองหยักเช่นเดียวกับที่พบในฐานสิงห์ขององค์เจดีย์ประธาน สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นฐานชุกชีของอาคารเดิมในสมัยอยุธยาตอนกลางก่อนที่จะถูกรื้อเฉพาะตัวอาคารแล้วสร้างอุโบสถใหม่พร้อมฐานชุกชีครอบทับไว้ในสมัยอยุธยาตอนปลายรัชกาลสมเด็จพระเจ้าท้ายสระ สภาพของหลังคาจากหลักฐานที่เหลืออยู่เช่นตำแหน่งของรอยเต้าไม้คันทวยรวมทั้งไม้ขื่อที่เหลืออยู่บางส่วนติดกับเสากลมภายในอาคารพอสันนิษฐานได้ว่าลักษณะของอาคารมีหลังคาเป็นเครื่องไม้ซ้อนลดหลั่นกันสามชั้นมีทั้งหมดสามตับยกเว้นมุกด้านหน้าและหลังจะมีเพียงสองตับ ชายคาปีกนกรองรับด้วยคันทวย จากการขุดแต่งยังพบแนวกำแพงแก้วเตี้ยๆลักษณะย่อมุมไม้สิบสองล้อมรอบตัวอุโบสถอีกแห่งหนึ่งมีทางเข้าตรงกับบันไดขึ้นมุกทั้งสองเพราะมุกด้านหลังฝั่งด้านทิศเหนือยังพบฐานของเสาหัวเม็ดทรงมันอยู่หนึ่งเสาซึ่งปัจจุบันกำแพงส่วนนี้พังทลายลงเกือบหมดเหลือหลักฐานเพียงด้านทิศตะวันตกเล็กน้อยและเสาหัวเม็ดทรงมันดังกล่าวนอกกำแพงแก้วเตี้ยๆที่พังทลายลงหมดแล้วนี้มีฐานของใบเสมาเหลืออยู่หกทิศขาดเพียงสองทิศคือทิศตะวันออกและทิศตะวันตกเฉียงเหนือฐานที่เหลือเป็นฐานย่อมุมไม้สิบสองแนวของฐานเสมาเหล่านี้จะไม่ตรงเป็นแนวเดียวกันจะเยื้องกันเล็กน้อย